สวัสดีครับ วันนี้จากทีมงานศูนย์บริการเกรียงไกรวัฒนากรุ๊ปสาขาขอนแก่นครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกใช้ปั๊มลมนะครับ ผมยกตัวอย่างมาอยู่ที่สามตัวนะครับสามแบบก็จะมีแบบโรตารี่นะครับแล้วก็แบบ oil free แล้วก็เป็นแบบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับเรียกว่าแบบโรตารี่นะครับเป็นแบบโรตารี่ใช้ระบบน้ำมันนะครับใช้น้ำมันแล้วก็ เป็นมอเตอร์ขนาดสามแรงนะครับ มีระบบ pressure switch มีม่านวัดแรงดันนะครับความจุก็คือแรงดันอยู่ที่เจ็ดบาร์นะครับ มีตัวปรับแรงดันนะครับชุดปรับแรงดัน ชุดปรับแรงดันมีหน้าที่ก็คือเอาไว้ปรับแรงดันลมนะครับก็จะมีตัวเกจวัดนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ โอเคครับ ตัวนี้สินค้าเรารับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับ เหมาะสำหรับงานที่เหมาะนะครับงานที่เหมาะก็คือ ขนาดมอเตอร์มันอยู่ที่สามแรงนะครับก็คือผลิตลมได้เร็วนะครับงานยิงตะปูงานยิงโครงไม้ ใส่กับอุปกรณ์ลมนะครับ เหมาะ ก็คือ เดี๋ยวเรามาทดทำการทดสอบเสียงนะครับ ตัวนี้ครับจะมีขนาดเสียงดังนะครับ แต่จะได้ปริมาณลมที่เร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเรียกว่าแบบ oil free นะครับ แบบ oil free ตัวนี้ขนาดมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ มีระบบ pressure switch มีเกจวัดแรงดันนะครับ แรงดันจุก็คืออยู่ที่เจ็ดบาร์นะครับก็มี regulator นะครับ สามารถปรับแรงดันได้นะครับ แล้วก็มีตัวดักน้ำนะครับ ตัวดักน้ำก็คือมีหน้าที่ก็คือเอาไว้ใช้กับเวลาเราใช้กับอุปกรณ์ลมนะครับ ก็ถ้ามีน้ำอยู่ในถังนะครับ พอถ้ามีน้ำอยู่ในถังเราเอามาใช้กับอุปกรณ์ลมก็ป้องกันพวกซีลลูกยางของอุปกรณ์ลมเรา ขึ้นที่สนิมแล้วก็ชำรุดนะครับ ตัวนี้จะมีเสียงเบานะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ อ่าตัวนี้จะมีเสียงเบานะครับเหมาะกับงาน อ่าโรงพยาบาลนะครับงานทันตกรรม งานห้างสรรพสินค้านะครับ ที่จะเอาปั๊มลมไปใช้นะครับก็คือมันจะมีเสียงเงียบนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็คือจะเป็นระบบสายพานนะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานก็จะเป็นมอเตอร์เข้าสู่ ชุดลูกสูบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ ตัวนี้ จะมีเสียง ประมาณนี้นะครับ จะเหมาะกับพวกงานอู่ซ่อมรถนะครับเพราะว่า ก็คือจะเป็นงานไปเรื่อยๆนะครับพวกงานพ่นสีอย่างนี้ก็เหมาะนะครับ ก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะเป็นชุดมอเตอร์นะครับ มาหาส่งมาหาชุดลูกสูบนะครับก็ มันจะลด ลดปริมาณความร้อนนะครับก็คือว่า จะไม่เหมือนพวก ชุดโรตารี่นะครับก็คือจะทำงานต่อเนื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานของมอเตอร์นะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจปั๊มลมแต่ละแบบนะครับ ก็เลือกตามที่เหมาะกับหน้างานของตัวเองนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับมีเบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์นะครับผมฝากไว้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ